อัปเดตธุรกิจและแนวโน้มรายอุตสาหกรรมกับ EIC Takeaway
อุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมก็ที่ได้มีการปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์การใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่มีมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ โดยผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ที่ทางสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์แล้วก็ผู้ผลิตปูนซีเมนต์เนี่ยเขาก็ได้มีความร่วมมือกันในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา อย่างเช่น ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะคะ โดยปูนชนิดนี้เนี่ยก็เป็นปูนที่ในขั้นตอนการผลิตอะค่ะมีการลดสัดส่วนปูนเม็ดเข้าไป ซึ่งปูนเม็ดเนี่ยในขั้นตอนการผลิตเขาก็มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงทำให้การที่ลดสัดส่วนปูนเม็ดลงเนี่ยก็จะช่วยให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปด้วยค่ะ โดยการใช้งานปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานที่เขาได้มีการกำหนดมาตรฐานการก่อสร้างนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนมาใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกด้วยค่ะ ส่วนในกลุ่มวัสดุก่อสร้างอื่นเนี่ยผู้ผลิตก็ได้มีการเริ่มออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย อย่างเช่น ผู้ผลิตกระเบื้องก็ได้มีการผลิตกระเบื้อง Eco Collection ที่ ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลค่ะ แล้วก็ผู้ผลิตสีทาอาคารเนี่ยเขาก็ได้ผลิตสีทาอาคารจากวัสดุธรรมชาติหรือว่า plant based เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้เนี่ยจากผลสำรวจ EIC Consumer Survey ก็พบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ราว 66% ก็มองว่าตั้งแต่ต้นปี 2022 เนี่ยราคาหมวดซ่อมแซมที่อยู่อาศัยอะค่ะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ว่าราว 61% ของผู้ที่มองว่ามีราคาเพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็ยังมีการปริมาณการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นหรือว่าเท่าเดิมอยู่ แต่ว่าซึ่งถ้าเราไปดู detail เนี่ยก็จะเห็นว่าในกลุ่ม Gen Z เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นมากกว่า generation อื่นเลย ซึ่งในกลุ่ม Gen Z เนี่ยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีแนวโน้มที่จะช่วยขับเคลื่อนการบริโภคภาคเอกชนในอนาคตด้วยนะคะ แล้วก็จาก nature ของกลุ่ม Gen Z เนี่ยเขาก็จะมีความใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น มากกว่าในกลุ่ม generation อื่นด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น implication สำหรับผู้ประกอบการด้วยว่าการนำเสนอประเด็นการใส่ใจสิ่งแวดล้อม หรือว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะช่วยสร้างฐานลูกค้าในอนาคตได้รวมถึงเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์อีกด้วยค่ะ